กับสบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กลับมาหับดูหับชมหลายๆส่องของ อันอันน้องมิตรปะลุงเอ้ย
ของเขาเจ้าบ่จังมื้อนั้น ตื่นลงตื่นลงเลยใหม่ ยังว่าใหม่ไปเสียบจ้ะ
อะไรบางกอง หยุด
ยังบ่ลงเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ส่องของน้องมิตรปะลุงเอ้ยอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆนะเด้อพี่น้องเด้อ
ของผู้ใดอันนี้นะ ของเจ้าบ่
มาตั้งน้ำส่างปะลุงเอ้ยน้องมิตรนะลง
เออสิถ่ายใหม่
ลงหลุมสาง อ๋อ
แล้วเนาะ
อืม
คนไว
โอ้เหลื่อมตาปะลุงเอ้ย เหลื่อมตาเหลื่อมตา อืม ไปตะกล้องให้น้องมิตรแล้วก็แม่บอลุงปะลุงเอ้ยสองสองเลย
ๆไปไหน
แม่น
ก็สองคน
มาตั้งน้ำสางปะลุงเอ้ย น้ำสางเขาก็งามงามปะลุง ใกล้สิเต็มแล้วบ่
ยังบ่ครึ่ง
อ่าอ่าต้องบกแห้งเด้อน้ำสางเขานี่ก็ปะลุงเอ้ย
ยังคือประมาณครึ่งหนึ่ง บ่เพิ่ง
เบาๆหน่อยเด้อลูก
มืออื่นมา
ยำขุน
เต็มมาคือเก่า
แม่น
เมื่อวานมันก็บกคือกันบกลงจนหอด
เออ เออ
มัน
เฮาเสื้อ
มันนี่ก็เต็ม
เฮาเสื้อน้ำสางเจ้าน่ะมันออกเร็ว
แล้วก็ คันเฮาซาย่ามพ้นน่ะแดดแดดก็ซามื้อนี้ก็พ้นตกมื้อนี้ซามื้อใดก็พ้นตกมื้อ
เออ โอ้ยบาทนี่แหละเจ้าบอกคอยเด้อมือได้สิซาน่ะคอยสิมาซาเพราะได้วันกะน่ะ ปัดขาดน้ำดำน่ะมาซามันโลดกันน่ะ <laughs> ซามือได้พ้นตกมือนั่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แดด ตกอีหลี
เจ้าของสางน่ะกับเพิ่นม่วนได้เพิ่นอยู่นะเป็นหมู่เลยนะยังบ่ได้เมื่อ มาหาบเอาเราน่ะมันไก่ แต่แม่ตาเพื่อนแม่ตาอยู่ใกล้ก็มาแก่เอาน่ะไปลงไว้ แม่นป้อเพื่อหาบหอด ย่างจนเมื่อย โอ้
เต็มแล้ว
เต็มเลย โอ้เร็วเลยสะ
โอ้ยแป๊บเดียว
ซองกับพุยไปลงเลย ตุกเด้ ตุกจะอาศัยทางหน้าหรือทางหลัง ขอบใจหลายๆลูกตักเอาเลยน้ำ อ่าบ่เต็มก็เอาครึ่งหนึ่ง
น้อยตักใส่ให้มันแน่เกียดให้มันแน่
โอ้ยเผื่อเมื่อน่ะเพื่อจนเพื่อครึ่งอะไรกัน
เมื่อเฮือมันน้ำไปใช่เบิดพอ
<laughs> อย่าว่าเด้อไปให้เมียว่าเจ้าหลักกินน้ำเบิด
เจ้าหลักมาทางใดที่นี่บ่
เฮ้องงนะเฮือนเฮือนเฮือนนั่นหนะพวก
มองในนี่
เออ
เออทางนี้บ่
เออธรรมดาอยู่ทุกคนได้จ้ะตามทางไง
ตามทางใหญ่เรียกมันไกล บ้านทางกระหลุกเยี่ยมมันน่ะนะ
อืม กะอันนี้ก็บ่ได้ยากบ่ได้ยากแน่แต่น่ะบ่เที่ยงแล้วก็คอยคอยบ่เดียวแหละ ก็บ่ยากบ่ได้นะกะ แม่น เขาเจ้าเที่ยวอยู่
จอกอันไหนตัวเขาจะเอามาไว้นี่ครับ
ฮะ จอกบ่ ป้าตัวพี่น้องผู้ ยายเจะคล้าของสางหามาเมื่อแล้วผู้ โอ้
เรื่องฟ้าเลยเด้อลืมบอก
เมื่อปลายเด้อลืมบอกเราอะ ได้เสียงเราก็บ่ได้ใกล้ได้ใกล้ๆอะ เรามาหาเอาแต่ละมื้อ
ตักแล้วกินน้ำ
ฮะตักแล้วกินน้ำว่าซั่นบ่แม่นว่า
กินเพราะเมื่อมันจังบ่ได้กินกัน
ฮะแม่เบาลุงว่ากินไว้ว่าซั่นเมื่อมันจังว่าสิบ่บกอยู่กระตุกอยู่เฮือนว่าซั่น มันเก่ายาคือเก่าแล้วเมื่อฮอดกะ
เนี่ยตักเอิ้นเนี่ยเหยียบไหลลงไหลลง
อ่าบ่ลุงก็เอากระตุกขึ้นเลยปะลุงเอ้ย
ตัวตัก
เออมันอยากโยดเลยเด้อหาน้องมิตรเอ้ย น่ะน่ะ
มือว่าให้
มองเหยียบน่ะน่ะ
เอาใหม่
เขาเขา
กวาดน้ำใหม่เนาะ
เออเขาเจ้าเอาไม้ไม้มากาดอ่าเขาเจ้าขุดขี้ดินใส่ปะลุงหมองง่อยตักน้ำ เออ
ไม่ใช่ว่ากินใจเติมเนาะ
แม่มองน้องมิตรยื่นเลยน่ะ
ตอนนั้นมาตักมาตักได้นี่เลยตอนนั้นปะลุง
เอาง่อยได้ปะเนี่ยนี่น่ะ
ได้ตอนนั้นเราเอาไม้เด่นน่ะห้อยไม้
เออ
มันบกแห้งเลยรถนี่
แม่น
หักเลิกได้แต่แต่นี่ลงไปน่ะยังอยู่บ่ได้
ยังเลิกได้นี่น่ะ
เออพอ
พอมันเป็นจุกลุกลงไปเด้ทางกลางจุกลุกทางกลางลงไป
แม่ แม่ที่แล้วเนี่ยอันช่วงเอามาซากับเข้าเจ้าเข้าเจ้าเห็ดอันลูกลงไป
เนี่ยเหยียบปะลุกป้าปฏิญาณมันได้ดิคอยตักเอาปะลุกมันน่ะยื้อใส่เจ้าสิบ่ถึง
แต่แต่น้ำลงไปเนี่ยยังท่วมหัวอยู่ได้น่ะ
ทำไมสั่งไฟมาเฮ็ดไม้คอคอเนาะ
แม่
เขาก็เอามันขุ่นได้มันตำแต่ผัก
บ่แก่ไปแก่ขึ้นมาเลย
หึ
ถ้าจะไฟแก่อ่ะ
กระลูดนั่นน่ะเนาะ
อืมลูกอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่มาใส่นี่เนาะแล้วก็
อืม
อืม
บาดแลนแก่ตู้เลย
คือตักตะกี้นะบ่
อืม
แม่นคือฮัตตาตะกี้น่ะ
ตะพังหมุนเบิดเลย
เอาใหม่มากาเลยตะลูดเลย
สบายดีปะลุง
คน มาตักน้ำเฮาหาคนแต่ว่าซอยกัน
หา
ซอยกันไปลงเลยซอยกันเบิ่งน้ำ
คนสองรถถูกรถนะ
รถ
โอ้
รถหนึ่งลุง
รถอะไร
รถไถไปลงเอารถไถมาแก่แล้วชุดใหญ่แล้วชุดนี้
อุ้ยหนึ่ง
ผู้ทางนั้นก็
ลายมือ
สะปุยทางนั้น
ลายมือ
เอาชุดใหญ่มาเลยไปลุง
แต่ของหน้าเราแต่ของสางเราบ่ค่อยแก่เราก็เลยไม่ใช่เรา
เจ้าของสางพุ่นน่ะเจ้าของนา ผู้เพิ่นหาเมื่อปะลุง
ใกล้กับบ่ใกล้แต่ว่า
อ่าตัวเพิ่น ได้เตรียมเพิ่นกะ อยู่ใกล้เพิ่นก็มาหาว่าทีละหน่อยปะลุง เพิ่น เจ้าของอันหน้าน้ำลายคือคอยมาเอาอัน อะไรปะลุงเอ้ย
พวกเจ้ามาเอาเขากินเมียงบ่
เด้เอากระตุกน้ำปะลุง
ถูละตกค่ะ
เอากระตุกมาใส่เอาน้ำ
ลกเลยเอา
ตักแป๊บเดียวเต็มปะลุง
ถูละตกสั่งแล้วเอากระตัง
ซอยกันตักแป๊บเดียวเต็มเลย
ยาเออ
เต็มมันถังใหญ่เลย
เอาบ่ได้ เออมันเป็นคือ
สองถังน้องมิตรเอามา
น้ำ แล้วนี่นะ
มาตอนนั้น มาตักเอาทีละตุกสองตุกปะลุงบ่ไหวเมื่อย บ่เลยมาเอาเธอเดียวเลย เฮ้ยจะได้มาเอาบัดนี้
ทั้งเบิ่งกันน่ะกับมืออื่นมาเอาอีก
เฮิงๆไปเลยเนาะ
แม่น
แบบนี้คือสิ
น้องมิตร
คุ้มเฮิงอยู่
กระสั้นกระสั้นบ่ยากมืออื่นมาเอาอีกเนาะ
คำมาอย่างหมื่นมาอีกปะลุงสองถัง ไปไปขอบใจคือกันขอบใจคือกัน
ได้ ได้น้ำลัง
ตักซอยกันบางได้ห่างกับปะลุง ของรถเพิ่นก็ตักน้องมีก็ตักซอยเพิ่นของรถน้องมีก็เพิ่นก็ตักซอยปะลุง
ต่อยกันสามัคคีกันแล้ว
แม่น
รอก่อนเลยแหละ น้องมีครับเราเรื่องกับยาดากับของน้ำลังคือกันเลย
อืม
ทำน้ำแล้วผักก่อนซะก่อน
บ่มีไม้กาดตัวนี้เขามีไม้กาดตัวนี้นะลงไปตักอันนี้มันยังไงบาดทำ มาบาดมาซักก็เฮ็ดทางอันนี้นี่ เฮ็ดทางลงนี่เอา แป้งเอาใหม่
เห็ดคือกันได้นะน้องมิตรนะ
เฮ็ดคือคันไดเอา
อืม เพื่อนเราแป้งเห็ดคือกันได้อย่างอย่างคือกัน
เฮ็ดคือคันไดย่างลงไปเอามันจังบ่ยาก
แม่น
อันนี้ยื้อเอา
ไปได้แล้วบ้านนั้นนะมันจะงัวลงนะ
เอาก็หาแนวมาถือไว้
หาแนวมาติดไว้
แม่น
สามลูกโดน
เด้งัว
อัน อันอันนี้งัวเราเนี่ยบ่ลงหรอก
งัวเราบ่ลง
มันหยาดมันหลุดเด้
อืมจะ
น้ำกินกับเรือ
โอ้น้องเรานะ
น้องเราแฮงบักใหญ่
พุ่นน้องเราลงนะ
อืม น้ำกินกับเรือ
แม่
งัวมันเคยอยู่น้ำคนไม่ได้คุณไทยแลนด์ฮะคุณกัน
แม่
โอ้แดดขนาด
แดดมาเนี่ยปะลุงเอ้ย
อืม
สร้างก็มีต้นไม้ต้นเดียวปะลุงในข้างๆนี่ก็
หนาวมาเฮิงมันแดดแน่
ข้างๆสร้างนี่ก็ได้
แตกเลยบ่ได้แค้น
จนเกลี้ยงต้นไม้ก็ได้
ต้นไม้ก็จุดเกี้ยง
เออต้นน้ำนี่เราบักเนาะ
ตอนนั้นมีต้นน้ำนี่แหละบักอ๋อแล้วบักอ๋อ
ล้างมือเกียดเก่าเลยนี่
ล้างมือเขียดสีขาวแล้วเขาได้แต่ไม่อยากไปหาเขียดแล้ว
อ้าวมึงว่านไปมึงแพ็คบุกข้าจกแพ็คบุกข้าจก
พวกยัง
จกหู ลุยผู้เดียว
<laughs>
ฟาดลงหัวจนหมูเป็นสภาพคน
พวกยัง
จกหูกบ
อ๋อ
มันกี่ต้มลาย
เนาะพวกพวก
เกซ้ายกับสีดำ
อืม
ดำมา ดำก็ดำโตเอาบุกข้าวเคยจกจะเถื่อได้บ่จ้ะ
มีแต่หูปะลุง ในสางกะแล้วน้ำมัน ออกไวขนาดปะลุงมันออกในหูมัน
แม่มันบ่ใหญ่ได้สางกันนี่นะ มันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเท่าไรเดือนเท่าไรปีเท่าไรน่ะปะลุงเอ้ย
ลุงวัน
แม่น
บ่สางกันนี่นะ
สิมีอันก็ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดห่มพระเจ้าของเพิ่นเอาไว้เฮ็ดห่มตัวนี้ปะลุง
อันซาออกแล้วน่ะ มันจะบ่อยากทัน อ้าว ซะขุดลงไปในน้ำนั่นออกอุ้ยขวดออกขึ้นน้ำจะบ่อยากทันอยู่ได้
มันแห้งออกแห้ง
ไหลลุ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 ออก อันยามเดือนสี่เดือนหานะเฮามาเผาเอานี่ เอาเอากระตุกมาใส่เอาเนี่ยนะลองตุกนะ สามสิบนาทีก็ได้ลองตุกนะ
มันจมลงแต่เดือนเก้าเดือนสิบปานนี้ มันเป็นสีหยังอ่ะ
จมนะ เออ แล้วก็เขาขี้เมียงหมดแล้วป่ะ
ปลา
อืม
แต่พ่อเราจึงอยากเราจึงอยากให้ตักน้ำมันบกลุกเราอยากได้
บ่อนตักตอนนั้นตักอยู่ในนี่แต่ว่าบัดนี้ย้ายบ่อนไปตักในหันมันง่ายเพิ่นว่า
อยู่ของนา ของนาเราอยากได้ขู่ขู่เราจมลงในนี่นะปะลุง
ผู้เจ้าของนา
แม่แต่ว่ายังเอาบ่ได้เลย เรารอธรรมตามาสาวจ้ะ
นี่ตักขึ้นมาแล้วพอเต็มปะลุงสิได้ปาวันนี้เลยใส่กระคุมาเลย
ขู่เราก่อน ซะ ซะซะอันเอาขี้ต้มขึ้น หัดปะตอนไหนปะลุง แม่น
เฮียได้เตะเลยนี่
อย่านำเหียเผื่อเผื่อเมื่อหอดมันก็ยั่วออกได้ปะลุง ว่าทาง ทางมันเนี่ย
นั่นยังค่ะ
ป้าเถอะเมื่อแต่งหึงหากหอดหันบ่น่ะ
คอยเมื่อเด้ในน้ำเฮีย
อืม
เฮาก็สิได้คอยเมื่อคือกัน
แม่นข่อยเมื่อคือกันปะลุงเว้ย
โอ้อยู่ยังสามโมง เยี่ยมชนชนสามโมง
โอ้ย
บ่ายโมงไปแล้ว
แม่นกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปละ เพื่อมันหาเอามันได้หลายๆว่าสั้น ส่วนกันไปเหยียบแมงทอนกินข้าวเที่ยงก็ไปเอามาได้หลายๆ ท้ายเทิงเราก็มีแล้ววะ เกี่ยมสิเมื่อละปะลุงนี่ก็ได้
งาน
หัดปากแล้วหัดปากคุยแล้ว งานกับเข่งเขาเว้ย บิดเขาเลยนะไอ้ เออทบเขาอีกส่วนหนึ่งนะ เออเอาบ่ เอาเอาเอารอบเดียว เออเออหัดเขาเลยนะ เออ นั่นแหละ นี่ อันแรกนี่ก็เมื่อแหละปะลุงคอยแล่นอีกเพื่อฮอดอีกย่อยย่านชั่วโมงหนึ่งอยู่บ้านนี่นะน้องมิตร อ่ะ พอมามันโหลดเป่ากับประมาณสามสี่สิบนาทีเลย อันนี้มันโหลดนักเขาก็แล่นไว้บ่ได้ย่านชั่วโมงหนึ่งเพื่อฮอดปะลุง
พวกคำแมนลงจมลงกระบิดนี่คือกู้หนึ่งโอ้ยเอาได้คือมือนั้น
ครับ
มันหลาย แล้วปะลุงมาหาเนี่ยก็สมาภาควมนะตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละปะลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บาลุงนะปะลุงช่องบาลุง
แม่น
ตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ห่อน
แม่น
แม่น
ฝากกดติดตามรับชมช่องพ่อลุงเด้อ
แม่นช่องแม่บาวลุงแล้วก็ช่องน้องเมย์ช่องบาวลุงช่องแม่ตาอย่าลืมเข้ามาหาดูหับชมหลายๆแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็กดติดตามให้ช่องแม่บาวลุงหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่น
ว่าได้ไลค์ก็ให้มันดื่มๆฮอดหาร้อยสับ
ตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
แม่น
เอ้
แม่นสบายดีคลิปหน้าพ่อออกกันใหม่